สวัสดีครับผมร้านบังดุลครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวบ่วงดักไก่ดักอีลุ่มนะครับ ของเพิ่งทำเสร็จนะครับ จะส่งให้ลูกค้านะครับ ผีเสื้อก็ตอนนี้จะมี 5 ชุดนะครับบ่วงเดี่ยว 6 ชุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับผม ขอละเอียด หลักก็จะเป็นหลักกาวาไนท์นะครับ หลักกาวาไนท์แล้วก็ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ สายเอ็นแบบมีตัวล็อกขา สายเอ็นสีน้ำตาลนะครับ มีรังเก็บแถมให้นะครับ ห่วงทองเหลืองก็จะเป็นห่วงทองเหลืองเลข8นะครับ ทองเหลืองเลข8สีใบไม้แห้งนะครับส่วนผีเสื้อ ไอ้บ่วงเดียวจะมี31หลักนะครับ31หลักผีเสื้อจะมี20หลัก40บ่วง ผีเสื้อคือจะมีหลัก1หลักจะมีห่วง2ข้างนะครับซ้ายขวา ก็รายละเอียดก็เหมือนบ่วงเดียวนะครับ สีใบไม้แห้งนะครับใครที่สนใจก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม สวัสดีครับ